น้ำตาล เห็นมะหมี่ เนื้อเกลือ แล้วก็ให้นาย ก็ แล้วก็หาอาจารย์ดูทุลินนั่นได้เหอหารเคมีเอ็กซ์โอ้โห The Hub Hub Girl ก็ฮ่าฮ่า โอ้ <laughs> หน้าเมืองท้าวิว เป็นเมืองที่สงบ แต่ไม่สงบสุข ผู้หอมเจ้าปราดนั้น โชคดีที่กำเนิด The Hub Hub Girl ขึ้นมาโดยที่ไม่รู้กินรู้หา ไง ไปกิน ข้าวนี่ข้าวเฮ้ยใครต้องมา ฮัลโหลช่วยด้วยฉันถูกฆ่าช่วยด้วยช่วยด้วยมาแล้วไอ้เจ้าลิงกันละมาฆ่ากูตายนั่นไม่ด้วยทำไม ฮัลโหลครับก็ รีบไปช่วยเขาด่วนเพราะนั้นข้าน่ะเลยนายกบ้าบออะไรถูกฆ่าฮะไม่เห็นเลยใช่แล้วฉันเห็นด้วยเลยนายกอะไรจะฆ่าไก่ ไอ้ออกมารีบไปด่วนตัวทำแม่จะถูกฆ่า เฮ้ยโอ้ยทุกคนออกไปจากนะ เฮ้ยเดี๋ยวเราขอคนเนี่ยมาขอคนตั้งมาอะไรไม่หาหินรู้หาเลยหรอกไอ้มันก็แบบนี้ของมีดฉันขึ้นมานั่นแทนฉันใจดวงไปแล้ว ในใครไม่ได้กันต้องตายไอ้กันตายทำไม เกิดอะไรขึ้น เกิดแทนนะเดี๋ยวก่อนของคนนี้อย่าเพิ่งด่ากันฉันจะจัดการเองมันอยู่ไหนอยู่ไหนน่ะไหนอยู่ไหนเนี่ยเอ๊ะ ไหนเนี่ย มันอยู่ไหนคะอยู่ตรงนั้นเลย เราไปกัน อยู่ไหนนั่นนี่โอเคจับเจ้าจะล่าตัวนี้มา โอ้ยจะฆ่าให้แกเรียบโอ้ยเจ็บ โอ้ผุดเจ้าแมงไม้มวยไทย เดี๋ยวก่อนนะแล้วเขาไปไหนกันแน่สรุปกันเนี้ยฮะแล้วกันนะฮะ เอ้ยไม่รู้เหมือนกันฮะเดี๋ยวก่อนนะ ถ้าเกิดเป็นกันแรกก็ ไอ้อยู่ไหนมาต่อยกู เฮ้ยเป็นประเทศเขาครับปรากฏให้ นี่ต่อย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 ยังไม่หยุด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 ไว้ เฮ้ย